สวัสดีทุกคน มาดูโช้คที่ผมสั่งมากันจากกลุ่ม TZR Thailand อะไรสักอย่างนี่แหละ เราดูมันจะดีไหม สั่งแบบเดิมมานะ ห่ออย่างดีเลย ไม่รู้ว่าข้างในมันจะดีหรือเปล่า มาดูพร้อมกันนะ เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อน เดี๋ยวกรีดแป๊บหนึ่ง แกะลังแป๊บหนึ่ง จะถ่ายให้ดู เนี่ย สั่งมาจะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าซึมหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองอะไรมันดู พลิกหัวมันไว้อย่างงี้ดู ทั้งคืนเราดูว่าน้ำมันจะไหลออกหรือเปล่า นี่งานเขา พอได้ใส่ อันเก่ามันซึมนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะซึมหรือเปล่า